Channel ของเราอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมาดู channel ของเราอีกแล้วนะ โอเค วันนี้เราอยู่ที่ สักครู่ นี่ค่ะ สถานตรวจสภาพรถนะคะ โอเค อันนี้คือมานั่งนะคะ เป็นสายอย่างไว้ทำอะไรไม่รู้ เราจะมารีวิวสวนว่ามันเหมือนสวนดอกไม้มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนี่ เห็นไหม เดี๋ยวอ่านไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง ที่อันนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้สีส้มๆนะคะแล้วก็มีวิวอีกตรงนึงที่เราประทับใจมากๆนะคะ แต่ลงไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นป่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ ตามจริงมันมีบันไดให้ลงนะคะ แต่ลงไปไม่ได้ค่ะ โอ๊ย คันอะโอเคไปแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ